ดีมื้อเช้าวันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง เตรียมตัวแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ เตรียมตัวสิออกไปทำงานจ้า มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเนาะ พุ้นน่ะกาแฟ เทิงกาแฟ เทิงอันโอวัลตินฝรั่งพี่น้อง อันอีหยังก่อ โกโก้บ่ หรือว่าอีหยังนี่ล่ะ กินแล้วก็จั่งค่อยสิย่างออกไปทำงานซั่นเด้ ตอนนี้ก็ 6 โมงอยู่สวีเดนจ้ะพี่น้อง 6 โมงเช้าเนาะ มื้อนี้ยายโสเข้างาน มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 17 เนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะ โชคหมานคานอ่อนบ่เนาะจ้ะ ผู้ลางคนก็ได้เนาะ ผู้ลางคนก็สิว่าถืกกินว่าติว่า โอ้ย ยายโสนอนบ่หลับพี่น้อง มื้อคืนนี้ นอนตื่นตี 1 อันสิมาเว้าสู่ฟัง เป็นหยังว่าติ สิมาเว้าพื้นหมู่สู่ฟังมื้อนี้ หมู่อยู่เมืองไทยสู่ฟังมื้อนี้ อันตี 1 ตี 1 ได้ยินเสียงอันเมสเซนเจอร์ โทรศัพท์ ข้อความดังปิ๊งพะนะ อันมันก็สะเดิดละบาดนี้ มันก็นอนบ่หลับตั๊ว โทรมายืมเงินพี่น้อง โทรมายืมเงิน บ่เช็คเวลาบ่ ซั่นดอกว่าหั่นน่ะ ว่ามันเวลามันห่างกันเท่าใด เวลาอยู่เมืองไทยน่ะมันเร็วกว่า 6 ชั่วโมงจ้ะ 1 โมงเช้าอยู่เมืองไทยน่ะ อยู่นี่มันก็สิตี 1 จ้ะ เฮาก็นอนพอดีแม่นบ่ กำลังนอนหลับๆ ฝันๆ แม่นบ่ ทักมายืมเงินนั่นก็บ่ว่ากันดอก หลาย ว่าติดหนี้เงินดอกหลาย ให้มาให้เฮายืมเงินแหน่ ว่าซั่นว่าหั่นน่ะ ต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะ บาดนี้ก็เว้าไปเว้ามาก็ หาฝรั่งให้แหน่ ว่าซั่นว่า หาฝรั่งให้แหน่ พอได้อันมีผู้เพิ่งพาอาศัย พอมีผู้เลี้ยงผู้เจีย ว่าซั่น ตอนนี้ติดหนี้หลาย ว่าซั่นว่าหั่นนะ ว่าซอยเฮาได้บ่ ว่าซั่นว่าหั่นนะ คือบอกตรงๆ เลยเนาะ แบบว่า แนวหมู่นี้มันซอยกัน อันเรื่องเงินเรื่องคำนั่น คันบ่แม่น คันบ่หลายมันก็ซอยกัน พอซอยกันได้อยู่ หาลางเทื่อเนาะ แต่ว่าเรื่องหาฝรั่งน่ะ มันก็บ่แม่นง่ายแบบนั้นเด้ มันบ่แม่นง่ายแบบว่า หนึ่ง ถ้าถืกคนบ่ดีแม่นบ่ หาให้แล้ว ถ้าถืกคนบ่ดี ก็สิบ่มายากนำเฮาอีกบ่ บาดนี้ก็ คันสมมุติว่าเฮาแนะนำให้หมู่ให้พวกจั่งซี้เนาะ คันถืกคน คันเขาบ่ดีนำกันมาจั่งซี้ มันก็สิมายาก แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ก็คือได้ฝรั่งไปก็บ่แม่นว่าเขาสิไปหาซอยปลดหนี้ปลดสิน บ่แม่นว่าเขาสิไปหาเงินใช้หนี้ซอยโลดเด้ ซั่วเขาสิมาเบิ่งใจกัน ซั่วเขาสิมาอยู่นำกัน เขาบ่ได้ว่า หมู่เฮาน่ะรู้อยู่ว่าจุดมุ่งหมายเฮาอิหยัง เฮามาหาฝรั่งนี่จุดมุ่งหมายอิหยัง บาดนี้ ฝรั่งเขาก็ระแวงเฮาอยู่แล้วแม่นบ่ ว่าเฮาสิมากอบมาโกยเอาของเขาอยู่แล้วแม่นบ่ บาดนี้ฝรั่งรวยๆน่ะ มันก็หายาก ฝรั่งรวยๆมีเงินมันก็หายาก อันอีนางอันหนึ่งน่ะ โพสต์ลงเฟซ อันอยู่ในกลุ่มเมียฝรั่งน่ะ กลุ่มเมียฝรั่งนั่นน่ะ ขนาดแต่งงานแล้วอะนะ แต่งงานแล้วกับอันฝรั่งนั่นน่ะ แต่งงานแล้วน่ะ ยังได้มาใช้หนี้ ใช้หนี้ที่ฝรั่งเป็นหนี้ก่อนแต่งงานน่ะ ฝรั่งเป็นหนี้แล้วอยู่แล้ว บาดนี้แต่งงานกับฝรั่งแล้ว มาใช้หนี้ซอยผัวน่ะจนว่าเบิด จักว่าเป็นหนี้แต่หว่างเหิงน่ะ มาใช้หนี้ซอยผัวจนว่าเบิด เฮ็ดงานน่ะ มาทำงานอยู่นี่ใช้หนี้ผัวจนว่าเบิด บาดนี้ก็สิมาโพสต์ลงเฟซนี่แม่นหยังว่าติ บาดนี้ไปดาวน์บ้านนำกัน ดาวน์บ้านบ่แม่นดาวน์บ้านอยู่เมืองไทย บัดมาซื้อบ้านอยู่นี่นำกัน บาดทีนี้ ซื้อบ้านบาดนี้ก็หาซอยค่าบ้านนำกันคนละครึ่ง บาดนี้ ย้านบ่ได้ ย้านบาดนี้ก็เลยคิดไปคิดมา เพิ่นก็เลยโพสต์ถามหมู่ว่า คันแม่นผัวตายนะ สิได้ส่วนแบ่ง สิได้ส่วนแบ่งหลายปานใดจั่งซี้นะ เพิ่นมาโพสต์ถามหมู่อยู่นั่น เทิงผัวก็มีลูกติดจั่งซี้นะ ก็เลยย้านบ่ได้ ก็เลยมาโพสต์ถามหมู่ แต่ว่านางก็เก่งอยู่เด้ นางแต่งงานแล้วก็นางมาใช้หนี้ซอยผัวจนว่าเบิด จั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ขนาดแต่งงานแล้ว ก็บ่แม่นว่าแต่งงานแล้วสิมาแบ่งเอาสมบัตินำเขาเด้ คันเขาบ่เซ็นให้มันก็บ่ได้ แต่งงานน่ะ ผู้ลางคนก็มี ยายโสก็เคยเว้าหลายๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อันการแต่งงานนี่บ่แม่นว่าสิมาได้ สิมากอบโกยของเขาโลด คันเขาบ่เซ็นให้จั่งซี้มันก็บ่ได้เนาะ อันนี้กฎหมายนี่มันก็ มันหลายอย่างหลายอันหลายแนวเนาะ ยายโสก็บ่รู้ส่วนลึกตื้นหนาบางปานใด อันเรื่องนี้วันทั่วไป แต่ละกรณีมันก็บ่คือกันจั่งซี้นะ แต่ละกรณีมันก็บ่คือกัน อันเรื่องปันสมบัติแบ่งสมบัตินี่ก็ยายโสก็บ่รู้เรื่องพี่น้อง บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดจ้า นี่ล่ะก็เลย โอ้ย คนเฮานี่เนาะ บ่พ้อกัน 20-30 ปีแล้ว คันทักมานี่ก็ว่ายืมเงินแหน่จั่งซี้นะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด ก็สิว่าเฮาท่าใหญ่ คันเฮาบ่เว้านำก็ว่าเฮาท่าใหญ่เนาะ คันเฮาว่าบ่มีก็ว่าเฮาตั๋วอีกเด้บัดนี้ ก็จักสิว่าจั่งใด คันเฮาให้แล้ว เอายืมเงินเฮา สมมุติว่ายืมเงินเฮาไปแล้วน่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อันยืมเงินกันนี่ก็ได้ สมมุติว่าติดหนี้รายวัน ติดหนี้เงินดอกอยู่พุ้นแล้ว ก็ยังบ่ทันได้มีให้ทางเมืองไทย ก็ยังบ่ทันได้ให้เขาเจ้าได้นะ คันยืมเงินเฮาจั่งซี้ 20-30 ปียังมาพ้อกันนี่ จั่งมายืมเงินเฮาจั่งซี้ พี่น้องคิดว่าจั่งใด มันสิได้อยู่บ่หรือจั่งใด อันนี้ก็บ่ได้ว่าให้กันดอก แต่จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง อาทิตย์ก่อนบัดมีนางหนึ่งอีก อันทักมา หมู่ของหมู่ในเฟซ หมู่ของหมู่ในเฟซน่ะ ก็เป็นหมู่ของหมู่น่ะเนาะ ก็บ่ได้ลึงบ่ได้รู้จักกันปานใด หาฝรั่งให้แหน่บัดว่า อันปากันกับผัวแล้ว เพิ่งปากันกับผัวบัดว่า ก็อันนี้เว้าเรื่องหาฝรั่งนี่เนาะ เว้าเรื่องหาฝรั่งนี่ ยายโสน่ะบ่ได้เก่ง บ่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการ ก็แนะนำ บ่ได้เชี่ยวชาญอันเรื่องการอันหาฝรั่งให้หมู่จั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของบ่เก่ง คือว่ามาอยู่เมืองนอกนี่ มาอยู่เมืองนอกนี่ก็คือไปทำงาน ไปทำงานแล้วก็นี่ล่ะ บาดนี้ไปทำงานแล้วก็มาบ้านจั่งซี้นะ หมู่พวกเขาเจ้า หมู่พวก หมู่ผัวจั่งซี้ หมู่ผัวที่เขามาเบิ่งบอลเบิ่งหยัง เบิ่งหยังอยู่เฮือนอยู่ซานจั่งซี้ เขาก็บ่ได้มาหัวซา เขาบ่ได้มาเว้านำหมู่เฮาเด้ เขามาทักทายเซฮัลโหลเฮาแล้วเขาก็ไปเบิ่งบอล เฮาบ่มีเวลาสิไปแนะนำ บ่มีเวลาสิไปนั่ง อัน เจ้าอยากได้เมียไทยบ่ เจ้าอยากได้ผู้สาวไทยบ่ ข้อยสิแนะนำให้ มันบ่มีเวลาสิไปนั่งเว้านำเขาเด้พี่น้อง คันเฮาสิไปนั่งเว้าเอ่ยคำนี้ออกมาจั่งซี้ เฮาก็อยากอายเขาเด้ เฮาก็อยากอายเขาเด้ แล้วเขาก็บ่ได้บอกให้เฮาหาให้จั่งซี้นะ ก็จักสิไปหาทางใด ยายโสก็ได้ เขาบ่ได้ว่าผู้เธอมีผู้สาวอันไทยบ่ มีหมู่ไทยบ่ ฉันอยากไปอยู่ไทย หรือว่าฉันสิเอาผู้หญิงไทยมาจั่งซี้ อันแนะนำให้ฉันแหน่ ฉันสิเอามา ว่าจั่งซี้ คันเขาว่าจั่งซี้ มันก็สิมีโอกาสเอาหมู่เอาพวก เอาลูกเอาหลาน เอามาอยู่นำ หรือว่าแนะนำให้รู้จักกัน อันนี้เขาเสย เขาบ่ได้สนใจ เขามาเบิ่งบอล เขาก็เบิ่งแต่บอล เฮาสิไปนั่ง เฮาสิไปเอ่ยปากถามเขาจั่งซี้ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันบ่แม่น เฮาก็อยากอายเขา เขาก็เว้ากันเรื่องทำมาหากิน เว้ากันเรื่องบอลเรื่องหยังไป อันซุมโสดๆก็ได้ บั่นเถาะไป ซุมโสดๆก็ได้ คันเว้าเรื่อง คันเขาอยากไปเที่ยวเมืองไทยจั่งซี้ เขาก็ไปเอง เขาก็บอกมื้อบอกเวรกัน เขาก็ไปเอง เขาก็ไปหาเองจั่งซี้นะ เขาไปหาเอง เขาแบบจักซี่ล่ะ ก็จักสิหาให้จั่งใด คันถามว่า เอ้า ยายโสคือได้ ยายโสได้มาแต่ไสฝรั่งนี่ ยายโสพ้ออยู่ไส ก็สิว่า ก็ยายโสเฮ็ดคลิปก่อนๆ ก่อนๆ ที่ คลิปก่อนๆ เก่าๆ เลยเด้อพี่น้อง ยายโสสิบอกทุกขั้นตอนเลย ยายโสก็บอกเลย ยายโสพ้อแฟนอยู่ไสจั่งซี้นะ ยายโสก็บอกรายละเอียดเนาะ ก็ว่า ก็คือว่ายายโสพ้อแฟนในอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือเป็นอินเทอร์เน็ต เป็นเว็บไซต์ เว็บไซต์หาคู่จ้ะ เป็นเว็บไซต์หาคู่นะ ก็ถ่ายรูปถ่ายหยังลงไปเบิ่ง ก็หมู่ยายโส หมู่ยายโสหลายๆ คนจ้ะพี่น้อง ที่มาอยู่นำกัน ที่มารู้จักกันอยู่นี่ก็เพราะอยู่ในอินเทอร์เน็ตจ้ะ อยู่ในเว็บเดียวกัน แต่กี้มันเป็นเว็บไทยเลิฟลิงก์เนาะจ้ะเนาะ เว็บไทยเลิฟลิงก์ที่เว็บหาคู่ฝรั่งนั่นน่ะ เป็นไทยเลิฟลิงก์ แต่ว่าเข้าไปในหั้นมันก็มีแต่ภาษาอังกฤษเบิดเด้ เฮาก็ต้องแปลเอาพี่น้อง แปลเอา แปลเอา แล้วบาดนี้ภาษาอังกฤษเฮาก็ต้องเรียนรู้อีกส่วนหนึ่ง นั่น แนะนำวิธีการหาคู่พี่น้อง ก็มีทางเดียวเท่านั้นก็คือ หาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เฮาก็ไปทำการทำงาน คือจั่งหม่องฝรั่งเขาไปเที่ยวจั่งซั้นล่ะ หม่องมันสิได้นั่นน่ะ มีสองทาง แต่ว่าผู้เขาเจ้าที่ได้ที่หมู่พวกแนะนำมันก็สิมีอยู่พี่น้อง มันก็สิมีอยู่ อันนั้นก็เป็น มันก็แล้วแต่คู่วาสนาเขาเจ้าเนาะ มันก็แล้วแต่อัน มันต้องแล้วแต่คู่เขาเจ้าค่ะ สิเป็นคู่กัน มันก็สิมาทุกทางนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากวันต่อไป ก็คือไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานหม่องฝรั่ง ฝรั่งท่องเที่ยว แล้วก็นี่ล่ะ ก็เว็บไซต์หาคู่นี่ล่ะจ้ะ แนะนำไปจั่งซี้พี่น้อง หม่องมันสิได้นั่นน่ะ หม่องมันสิพ้อฝรั่งหลายจั่งซี้นะ อันนี้ก็สิไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง นั่งเว้านั่งโสกันก่อนสิไปเฮ็ดงาน ก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ